มาคะ่ะทุกคนมากินทาโก้ทาโกโบโนะคะเป็นอาหารเม็กซิกันหรือว่าเป็นอาหารอาร์เจนตินาไม่รู้นะคะทุกคนแต่รู้แค่แบบซื้ออาหารมาแล้วก็ลูกสาวเป็นคนทำนะคะทุกคนเลิกงานค่ำมากนะคะวันนี้หกโมงเลิกงานมามามาทานข้าวด้วยกันนะคะทุกคน มีอะโวคาโดนะอ่จะมีชิ้นใส่ทาโก้นะคะแต่วงจะไม่กินทาโก้เพราะมันเป็นแป้งนะคะวงก็จะกินแบบผักแบบนี้นะ ผักก็จะมีหลายๆผักที่เราชอบที่จะใส่เนอะเป็นเป็นเป็นผักข,ข้างเคียงกับทาโกน้นะค ในส่วยของวุนก็จะมีนะคะทุกคนอะโวคาโดโทมาโต้แอนเลตเชสนะคะก็มีอะโวคาโดมะเขือเทศแล้วก็สลัดนะคะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้กิน เป็นคนที่ไม่ค่อยได้กินข้าวเท่าไหร่นะทุกคนก็จะเป็นแบบนี้นะแต่แปลกนะเวลาเวลากลับบ้านแล้วน่ะพึงจะกินข้าวนะทุกคนกินข้าวจะมาที่นี่ไม่ค่อยได้กินข้าวกินแค่ผักแล้วก็เนื้อ ทาโกโบนะคะพิเศษมากนะคะวันนี้ทุกคนพิเศษคือลุกสาวคนโตทำอาหารให้กินนะคะลุกสาวคนโตอายุ 14ปีแล้วนะกินกระเทียมเข้าไปโ็เลยสมัครเลิกงานค่ำมากทุกคนเลิกงาน6กโมงเย็น ชีวิตอยู่ต่างประเทศแบบนี้นะคะทั้งความสุขและความทุกข์ <c oughs> <laughs> อยู่ด้วยกัน <C oughs> นะคะ bless you ถามว่าอร่อยไหมอร่อยนะคะทุกคน <c oughs> ปาเฮ bless you พอกินแบบนี้มานานแลยนะจะขอชื่นชมลูกสาวนะว่าทำอาหารอร่อยมากไม่ได้ถ่ายตอนที่เขาทำอาหารนะคะทุกคนเพราะว่า ลูกเช้าของหมุนเขาไม่ชอบเขาไม่ชอบออกกล้องนะแล้วก็ไม่ชอบไม่ชอบที่จะแบบจะให้เห็นเขานะคะทุกคนก็เลยไม่ได้โชว์ไม่ได้โชว์ครอบครัวให้ใครดูนะคะเพราะว่ามีกฎ <c oughs> มีกฎก่อนจะเล่นอ่าพวกโซเชียลแบบนี้เนาะถ <c oughs> ้าเฟรชูสถ <c oughs> ้าแบบครอบครัวบอกว่า ถ้าจะเล่นแบบทางโซเชียลทิกต็อกยูทูบหรือว่า Facebook หรือว่าอะไรก็ตามแต่ไม่ค่อยให้เอาครอบครัวลงนะคะทุกคนนี่ก็คือปัญหานะคะไม่ใช่ปัญหาเนอะนี่ก็คือแบบการตกลงก่อนที่วิงจะมาเล่นอันพวกนี้นะคะทุกคนเพราะว่าเขาทํางานแล้วเขาก็เรียนเนาะก็เป็นการดีนะคะที่ปกป้องเขาเนะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกทุกคนนะคะเดี๋ยบเรงไปทานอาหารก่อนนะคะโเลิกง,งานมาก,ก็าเหนื่อยนะคะทุกคนอยู่ที่ต่างประเทศนะเลิกง,งานค่าแล้วก็หนาวด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ